สวัสดีครับอยู่กันในเกม Teamfight Tactics นะฮะและสนามในวันนี้เราจะได้มาเป็นไอเทม1ชิ้นนะครับเลือกได้เลย และก่อนจะไปรับชมกันในวันนี้นะครับก็ขอแนะนำตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์กับร้านค้า Over Top Up ครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย TFT มีในเวอร์ชัน mobile นะเป็นเวอร์ชันของมือถือนะครับก็สามารถเติมเกมเติมเงินได้สะดวกกว่าง่ายกว่าและก็ที่สำคัญคือร้านนี้ให้ราคาที่ถูกกว่าซื้อด้วยตนเองนะครับก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้ที่ www.overtopup.com นะครับหรือติดต่อได้ที่หน้าแฟนเพจ Over Top Up ได้เลย
I be cruising in my lane fast, call it high speed.
มาครับ augment อันแรกของเรานะฮะต้อนรับคริสต์มาสกันหน่อย Merry Christmas กันนะครับทุกคนฮะ โอเคฮะซานต้าให้ผมมาละ New Recruit นะครับ โอเคไป4 บาทต่ำๆต้อง4 บาทซึ่งอย่าเก็บตังค์นะฮะใช้กับตัว3 บาทก็ยังพอคุ้มๆอยู่นะฮะตัว2 บาทคือไม่เอาละ <laughs> ผมไปเล่น3 บาทขั้นต่ำนะครับแต่คืออยาก4 บาทมากกว่าเดี๋ยวไปหาข้างหน้านะไปเวล 5นะฮะต้นเกมพังไปก่อนนะครับ ซึ่งเรามีเป็น bruiser ช่วยแทงนิดหน่อยนะครับได้โอลาฟมาได้กากัสมาฮะ Rapid Fire ขั้นหนึ่งครับได้อัลเฟริออสมาเดี๋ยวรอดูว่าจะมี headliner Heartsteel ให้ผมแบบเก็บตังค์ไหม ว้าวขอบคุณครับซานต้าฮะโอ้โหวันนี้สุดยอดสุดยอดสุดยอดไปเก็บตังค์ดีฮะรออะไรเอาพังออกไปขั้นหนึ่งฮะด้านหน้าก็จะมีเป็น bruiser tank มี Heartsteel ขั้นหนึ่งนะครับ Rapid Fire ยังคงอยู่นะฮะทวิสเราไม่ได้เล่นอยู่แล้วมา augment นี้มันต้องม่วงๆแล้ว เอาแบบคุ้มๆนะฮะไม่3 ดาวไม่เป็นไรแต่3 ดาวก็ดีแต่ยังไงจุ๊บอันนี้ขอใช้กับตัว4 บาทสักหน่อยครับจะได้คุ้มหน่อยอะรอบนี้แตกฮะ ว้าวขอบคุณครับผมครับเซตมาฮะเซตมาก็เป็น Heartsteel 4นะขาดอีกตัวหนึ่งโยเนะนะฮะก็จะเป็น5ได้เลย เจอกับเซนติเนลนะครับด้านหลังเป็นมิดฟอร์จูนไอเทมแสงมาเป็นการเบเกอร์นะครับแพนโดร่าน่าจะใส่มาก่อนน่าใส่มาก่อนเดี๋ยวรอเปลี่ยนที่หลังได้ก็ไม่ซีเรียสฮะแพ้ต้นเกมไม่เป็นไรนะครับเราจะได้ stack ค่อนข้างเยอะกว่าชนะนะฮะแต่ก็ฆ่าสักหน่อยก็ดีฆ่าสักหน่อยก็ดีจะได้หัวใจเพิ่มมาอีกสักดวงฮะอาเฟฮะอาเฟฆ่าสักหน่อยครับสักหน่อยฮะ skill เอ้ยก่อนตาย หาโยเน่ก่อนโยเน่มีปะ โอ้โหไม่มีฮะมีเป็นเซตครับ แล้วก็เป็นน้ำตาด้วยนะฮะแหม ผมอาจจะหยิบเป็นเซตนั่นแหละเอาตัวมาเฉยๆนะครับรอขึ้น2 ดาวซึ่งไอเทมเนี่ยในวงล้อแรกผมไม่ค่อยซีเรียสนะครับส่วนมากจะหยิบเป็นตัวลุ้นๆขึ้น2 ดาวจะได้มีตัวใช้เพราะวันนี้เราจะลงเลเวลยาวๆไปถึง8ครับ อ่ะโอเคฮะไปที่เวล 6 รอบนี้เดี๋ยวใส่เป็นเออร์กอดดีกว่าเออร์กอดได้โมเชอร์นะฮะขั้นหนึ่งจะได้มีการดูดเลือดกลับขึ้นมาได้หน่อยนะครับอ่ะเคลียร์ตัวรอบนี้เก็บเงินได้10ไหม ถ้าเราเก็บ Bruiser นะฮะมันก็น่าจะไม่ได้แล้วก็มิดฟอร์จูนมานะครับ น่าจะไม่ได้ใช้มิดฟอร์จูนเราแบบฟาสแปดนะฮะ <laughs> ผมน่าใช้เคซันเต้ยาวเหมือนคลิปที่แล้วเลยคลิปที่แล้วเราก็เคซันเต้ยาวจนเฮือกสุดท้ายฮะส่วนในรอบนี้ครับก็เจอกับ Heartsteel เหมือนกันฮะอันนี้ก็เปิดมา3เหมือนกันนะแล้วก็มีเป็นซูเปอร์แฟนเคซันเต้ก็เลยได้ไอเทมมานะครับมีเป็นอิเวลินนะครับได้มาเฮกเทคกันเบดแล้วก็เหมือนว่าเฮ้ยใส่แค่โวเชอร์ไปขั้นเดียวในเกมเปลี่ยนขนาดนี้เลยอะชนะไปฮะ โอเคฮะเออกด damage ค่อนข้างเยอะนะครับ <laughs> ใช้ไปก่อนใช้ไปก่อนนะฮะแล้วก็เคสเต้มาอีกตัวหนึ่งครับรอบนี้เดี๋ยวผมเคลียร์ตัวเก็บตังค์10 บาทดีกว่ายังไม่ได้เก็บเลยนะครับก็จะมีเป็นมิดฟอร์จูนฮะขายได้แล้วที่เหลืออีก2 บาทผมอาจจะต้องขายจิงนะฮะ Rapid Fire เราไม่เล่นก็ได้สุดท้ายดูไอเทมแล้วมันก็อาจจะไปทางเวทได้เหมือนกันนะฮะงั้นต้นเกมแล้วก็ Heartsteel มาแบบเก็บตังค์เฉยๆไม่ต้องไปยึดติดกับมันอ่ะเก็บตังค์ฮะเก็บตังค์เป้าหมายเราคือเก็บตังค์ต้นเกม Cloud Diver นะครับคาตาลิน่าน่าจะ Cloud Dive เหมือนกันฮะได้ Hand of Justice 2 อันรอบนี้ผมแพ้แน่ๆเลยอาจจะต้องขายสักตัวหนึ่งนะครับอันนี้คือเก็บไว้9 บาทเผื่อชนะแต่คิดว่าไม่น่าชนะฮะ แม่เสียดายฮะ Heartsteel ได้แค่ขั้นเดียวนะครับโยเนะยังไม่โผล่มาเลยและก็โอ้โหออกมาเป็นเซตฮะเซต2ดาวก็ดีนะครับมีตัว2ดาวใช้ โอ้โหออกมาเป็นเอ็กโคนะฮะเอ็กโค2ตัวเลยผมว่าผมขายกินดีกว่าผมไปเอาแท้งทาง Bruiser แล้วกันนะฮะผมต้องการเงินด้วยแล้วก็ Heartsteel มันไม่ Sentinel ก็ Bruiser อ่ะผมเลือก Bruiser มันได้เลือดเผื่อเจอกับ true damage ซึ่งน่าจะเจอยังไงก็ต้องเจออ่ะไอเทมฮะออกมาถุงมืออีกอันนี้ก็คือได้มาจีวกเลต Hand of Justice <laughs> ของเวทนะครับ ว่าจะหาไอเทมแทงให้เซตใส่สักหน่อยเซต2ดาวซึ่งก็ไม่มีเลยAdaptive Helm แล้วกันนะครับตอนนี้ยังไม่อยากได้ damage เท่าไหร่อยากได้การยืนไอเทม damage แบบมี2อันแล้วอ่ะผมขอยืนก่อนแล้วกันนะครับตัว damage ที่เป็นเวทตอนนี้ก็ยังไม่มา Adaptive ไปนะครับก็อย่างน้อยได้เกราะกับต้านเวทนะครับได้ mana นิดหน่อย ก็จริงๆมันจะมี Heart นะครับใส่ให้เพิ่มได้อีกนะฮะเดี๋ยวลองใส่อันเดียวดูก่อนตอนนี้เซต2ดาวแล้วน่าจะ Bruiser ยาวใส่เทมแทงให้เลยฮะวันนี้เซตเราไม่ได้เป็น damage นะครับไลท์ที่แล้วเราทำเซต damage เจ๋งอยู่เลือดเยอะอยู่แต่ก็แตกนะฮะ <laughs> อ่ะโอเครอบนี้แพ้ไปฮะ Augment ที่2ครับมีอะไรที่แบบว่าช่วยเรื่องการเงินให้ไป8เร็วๆบ้างไหม โอ้โหอันนี้ไม่ใช่8แล้วอันนี้9แล้ว <laughs> ก็คือ9จะได้ XP 50นะครับแล้วก็10ทองไหวป่าวะ9อ่ะ โอ้แล้วอันอื่นไม่มีอะไรที่แบบว่าช่วยเงินเลยนะฮะอ่ะลองดูนะครับ8มันคงจะแบบธรรมดาไปเลยเราไป9เลยซึ่งถ้าเราไป9ปุ๊บได้ XP 50นะ กับเงิน10ทองนะครับสำคัญคือ XP 50อ่ะเยอะมากๆนะฮะทำให้เราแบบไป10ได้เร็วขึ้นอีกนิดนึงแต่ตอนนี้ต้องเริ่มจากเก็บตังไป8ก่อนนะฮะ แล้วไปโอ้โหแล้ว8ไป9นี่อย่างเยอะเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวไป Sentinel ขั้นหนึ่งนะครับเก็บตังค์ละ50ที่เหลือผมอาจจะต้องทำไอเทมยืนแล้วแหละเป็น hard นะครับมาให้เซตก่อนดีนะที่เซต2ดาวนะครับอย่างน้อยเรามีตัวช่วยยืนฮะที่เหลือก็จะเป็น Jewel Gauntlet กับน้ำตาลหนึ่งอาจจะต้องไปทางเวทเราโยกไปกายภาพไม่ได้แล้วแล้วเดี๋ยวต้องหาตัวมาใส่ให้เลยนะครับเพราะว่าคนอื่นก็เริ่มจะ3ดาวกันแล้วทีมนี้ก็มีเป็นยาโซ3ดาวนะครับเอ็ดหลอดแล้วก็ดองตัวไว้เป็น True Damage นะฮะแพ้ไปฮะ รอบนี้มีกากัสนะครับแล้วก็มีลักอาจจะมาช่วยถือไอเทมได้แต่ก็ขาดเงินอีก3บาทนะครับอีก3บาท อยากไปเวล6เลยอ่ะ <laughs> ต้องทำยังไงต้องลุ้นให้ชนะใช่ไหม เพราะว่าผมสามารถขายไทม์เคนได้2ตัวนะฮะถ้ารอบนี้ชนะ อ่ะลองดูฮะโอ้โหแล้วเจอ EDM มาเซตไอเทมมาแล้วนะครับ2ชิ้นเลยไททันมา Hand of Justice สงสัยไม่ต้องลุ้นเลยแล้วมั้งเนี่ยน่าจะสู้ยากอยู่นะครับตัว damage เรายังไม่มีแล้วลักยิงมาฮะเอาเฟไม่น่าจะรอดโอ้โหแต่ไม่มีไอเทมเนาะพอยืนได้อยู่เดี๋ยวนะ โอ้โหแล้วเซตต่อยแตกหมดเลยฮะเดวหน้าเรียบร้อยเลยครับชนะจริงว่ะ ก็ต้องขายอยู่ดีฮะขายทำเคน2ตัวแล้วกันนะฮะเคนสเต้เก็บไว้ spare เผื่อว่าจะต้องเปิด Heartsteel หรือ Sentinel อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมต้องหาตัวแบกมาสักตัวแล้วนะครับก็เน้นทางเวทผมเห็นว่าเป็นอาริ4บาทนะครับไอเทมอาจจะพักคุมไม่เป็นไรนะฮะไม่น่ามีคนเอามั้งถ้าไม่มีคนเอาตัวอ่ะเรียบร้อยนะครับเราจะได้อาริมาช่วยแบกในตอนนี้นะฮะเพื่อให้เราลากยาวไปถึง9ได้ก็จะมีเป็น Jewel Gauntlet นะครับกับน้ำตาอันหนึ่งซึ่งอาจจะหาดาบมาแทนก็ได้ฮะหรือไม่ก็รอดูน้ำตาจะเป็น blue buff หรือเปล่า โอ้โหและอาริมาอีกตัวหนึ่งนะครับและก็เซตฮะโมเชอร์โอ้อยากเล่นเซตจังเลยวะ แต่มันไม่ได้นะมันไม่ได้วันนี้แบบต้องไปเวล9อ่ะหยิบ augment ที่2มาแล้วอ่ะคือต้องไปเวล9แล้วอ่ะผมจะหยุดที่7ไม่ได้ไม่งั้น augment ที่2เราคือแบบเสียเปล่ามาเลยนะฮะ เทียบกับคนอื่นที่แบบว่าทำให้แบบมีของมีเงินใช้หรือว่ามีทำให้ตัวเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็จะเสียเปรียบไปเลยของเราเลือกมาก็คือเลเวลนะครับซึ่งทำให้เราได้เปรียบในเรื่องของการหาตัวแผงใช้นะฮะอ่ะรอบนี้ครับเจอกับ Heartsteel นะครับได้อาริมาช่วย damage และมีเป็น Jewel Gauntlet นะครับ แนวหน้าเซตช่วยแทงไว้อยู่เหมือนจะพอถูๆไถๆไปได้ฮะนี่เจอ2ดาวแนวหน้าหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับแต่คือ damage เขาไม่ค่อยมีฮะแล้วก็ใช้เป็น Heartsteel เหมือนกันแล้วก็สายเก็บตังค์ลงเลเวลเหมือนกันนะฮะไม่ต่างกันเท่าไหร่เพียงแต่ว่าอันที่2เขาเป็นแพนโดล่านะฮะเงินหมดละฟาสมา7หาตัวใช้หรือเปล่า อ่ะเอาไฟฮะขึ้นมา2ดาวนะครับเป้าหมายคือ9เลยนะครับฝั่งเราคือต้อง9เลยไม่งั้นเสียเปล่าแล้วถ้าบอกมาเป็นเข็มขัดนะครับก็พอได้ใช้อยู่แหละ ถ้าคลิปออกมาให้เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวมาเป็นลูลูนะฮะลูลูได้ Spellweaver มาขั้นหนึ่งนะครับมีกากัสอยู่ ขาดก็แค่ mana นะครับถ้าได้บูบัฟมาหรือโชจินก็ได้อาลีก็คือแบบจะช่วยยิงยาวให้เราได้พอสมควรนะครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอมิดฟอร์จูนครับมิดฟอร์จูนไม่ได้มีกุนซูฮะยังเป็นการเบเกอร์อยู่นะครับซึ่งก็มีที่ถอดอยู่เนาะอาจจะเปลี่ยนเป็นกุนซูที่หลังก็ได้ฮะแล้วก็มีเป็นแพนโดร่านะครับสามารถเปลี่ยนไอเทมได้ทุกรอบอยู่แล้วครับอ่ะเรียบร้อยครับรอบนี้สู้ไม่ได้ฮะเจอมิดฟอร์จูนไปแพ้ไป โอเคครับลงเลเวลรอบนี้อาจจะไป7ได้ก็ได้นะเดี๋ยวต้องรอดูว่าคลิปให้ตังค์ไหมนะแต่เสียดายโยเนะไม่มาเลยครับจะสุ่มก็ยังไงอยู่ อ่ะมาลองดูไอเทมกันหน่อยครับมีเป็นคาถาฮะธนูแล้วก็คาถาอีกแล้วครับโอ้โหยังไงไม่มีน้ำตาไม่มีดาบเลยอ่ะ <laughs> แย่จัดอ่ะรอบนี้ครับไป8ได้แล้วนะฮะเอ้ยไม่ใช่ไป7ดิแต่ลงได้8ตัวโธ่ตกใจ ไอเทมครับเดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งผมทำเป็นนี่ดีกว่า Ionic Spark นะฮะจะได้ลดต้านเวทกันหน่อยอาริจะได้เจาะได้ง่ายขึ้นฮะมันก็ยังพอจะเป็นนาชอทูธคู่กับโชจินได้นะครับผมต้องหาดาบมาอาริเราจะไม่ใช้เป็นบูบัฟก็ได้จะใช้ combo นาชอทูธกับโชจินนะครับ skill ทีแล้วแบบว่าได้ตีเร็วแล้วโชจินมันก็ช่วยเก็บ mana นะครับก็จะคล้ายๆกับแอนนี่เลยเดี๋ยวในวงล้อไปหาดาบนะครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับ KDA ฮะมีเจาะเกราะเวทแล้วนะครับให้กับเซตไปซึ่งก็ดูว่าจะเจาะได้เข้าง่ายขึ้นและโอ้โหงานดีอีกแล้วลูลูของเราปั่นป่วนไปครับแล้วก็เก็บตัวเคนเดนไปได้ครับเอ็กโคก็ตามไปเหลือไคสะสุดท้ายครับไคสะโดน skill ไปแต่เข้าไปไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็แตกไปแล้วฮะอาลีผมอ่ะยังมีอาเฟอยู่อาเฟ skill ไปก่อนตายและลูลูก็เก็บไปฮะเรียบร้อยครับ ผมเพิ่งเห็นว่าเขาหยิบ augment มาเหมือนผมเลยนะแต่คือเขาเวล6นะครับผมมีเป็น Heartsteel ฮะช่วยเก็บเงินมันก็เลยพอจะไป9ได้อยู่นะครับไม่งั้นคือแบบลำบากฮะถ้าหยิบ augment นี้มาแล้วไม่มีอะไรที่ช่วยเก็บตังค์นะครับอ่ะอันสุดท้ายครับ Prismatic เหมือนกันครับไม่มีอะไรเร่งตังค์ก็เดี๋ยวมาเป็นดูดเลือดแล้วกันฮะตอนนี้ก็ต้องการให้แบบว่าดูดเลือดขึ้นมาหน่อยจะได้ช่วยยื้อชีวิตนะครับ อ่ะผมไป Bruiser 2ไหมตอนนี้คือ Heartsteel มันเกินมานะครับ Heartsteel มันเกินมาไป Bruiser 2เน้นยืนเรามีอาริช่วย skill อยู่แล้วแล้วก็มี Spellweaver นะครับลองดู โยเนะไม่โผล่มาบ้านเราบ้างเลย <laughs> เสียดายเหรอไม่ได้เปิด Heartsteel 5ฮะไม่ได้เก็บตังค์อย่างจริงจังสักทีนะครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยอะรอบนี้ครับเจอกับ Cloud Driver นะฮะแนวหน้าแบบแน่นๆเลยตอนนี้แต่พอเซตแตกไปเท่านั้นแหละโอ้โหเรียบร้อยเลยครับไอเทมไม่มีแล้วนะฮะตัวถือไอเทมส่วนคาตานี่มี Hand of Justice 3 อันเลยนะครับโอ้โห skill ทีเดียวเลือดเต็มหลอดอะเรียบร้อยดิ อ่ะมีเป็นแซกฮะตัว4บาทรูเซอร์น่าจะแทงได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็ลงเลเวลได้แค่นี้แหละเคทลินไม่น่าจะได้เล่นนะครับขายเก็บตังค์ลงเลเวล รอบนี้ครับเจอ EDM นะครับมีเป็นเซตอันนี้คือปั้นเซตเลยนะครับไม่ผ่านแจ็คไม่ผ่านลักเลยไปเซตเลยนะครับเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ถ้าไม่เจอจริงๆก็มีเป็นป๊อปปี้นะครับไอเทมพอๆกันได้อยู่ซึ่งก็ใส่วอร์ม็อกมาเรียบร้อยแล้วน่าจะเล่นป๊อปปี้แหละให้เซตฝากถือไอเทมไว้ก่อนแล้วก็เป็นโมเชอร์กันแบบเยอะมากๆฮะในคลังก็มีอีกเยอะเลยนะครับมียันยอลิกฮะอ่ะเรียบร้อยครับสู้ไม่ได้ ไอเทมครับยังคงได้เลือกคู่ที่2นะฮะก็อาจจะหยิบมาเป็นน้ำตาก็ได้ครับหรือว่าตะหลิวอันนี้ไปทำเป็น Heartsteel ไม่ทำดีกว่า ไม่มีใครเอาดิเหรอเคนเหรองั้นเอานะ ไม่เอาน้ำตาแล้วนะไปแล้วนะ Heartsteel 5แล้วนะผมยังเก็บเอาเฟไว้อยู่นะฮะก็ถ้ามันแบบ จวนตัวจริงๆอาจจะต้องเป็น adaptive ให้กับอารีแล้วเนี่ย อ่ะโอเคฮะลูลูขึ้นมาเป็น2ดาวนะครับแล้วก็รอบนี้เดี๋ยวเรา อ๋อสตีฟกบนะครับก็พอใช้ได้พอใช้ได้นะครับอ่ะรอบนี้เดี๋ยวเราเป็น Heartsteel 5ไปก่อนนะครับเก็บตังค์เพิ่มเติมจะได้ไป9ได้มันลำบากตรง8ไป9นี่แหละฮะ7ไป8นี่กำลังจะไปได้แล้วอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งนะครับแต่8ไป9นี่โอ้โหหนักเลยอาจจะต้องเปย์ทั้งหมดอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้10บาทนะครับแล้วก็ได้ EXP ด้วยอาจจะหา Headliner ตอนเลเวล9นะครับมีโอกาสเจอตัว5บาทเป็น2ดาวส่วนจะพลิกเกมได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันรอดูกันฮะรอบนี้ครับจิ้งมาเป็น3ดาวเยอะแยะไปหมดเลยฮะเรียบร้อยครับ33แต้มแล้วอะรอบนี้เพิ่งจะมานะครับโยเดะมาช้าเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวไปเป็นนี่ก่อน4 bruiser นะฮะ เมื่อกี้5 Heartsteel ครับมันก็เลยบางลงหน่อยแต่ก็โอ้โหเจอ3ดาวเยอะงั้นยังไงก็ไม่ไหวนะครับรอบนี้ฮะมิดฟอร์จูนเหมือนว่าจะใช้แก้ขัดนะครับไม่ค่อยสุ่มเท่าไหร่แล้วก็มีเป็นเอสเรียว2ตัวในคลังนะฮะหมดกัน7 Heartsteel <laughs> หาตัวยากเลยนะฮะอ่ะรอบนี้ครับเหมือนว่าจะสู้ไม่ได้เลยครับเพราะว่าไอเทมก็ส่งให้กันนะจากอาร์คเมนนะค่าตัวไหนก็ส่งไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆฮะไอเทมเรียบร้อยครับแพ้ไปฮะ ขอดาบอันหนึ่งดิไม่มีดาบเลยอ่ะโอ้โหไม่ได้ combo เลยมีแต่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดอ่ะเดี๋ยวมาดูใน Anvil ฮะว่ามีไม่มีครับก็อาจจะโยกไป Twisted Fate ได้อยู่นะฮะแล้วก็ได้แล้วดาบโอเคเดี๋ยวเรามาอาลีก่อนอาลีได้ลุ้น2ดาวนะครับหรือว่าถ้าแบบจวนตัวจริงๆผมมี Champion Duplicate นะฮะให้อาลีขึ้น2ดาวได้เลยอ่ะไอเทมที่เหลือครับก็ประมาณนี้ฮะไอโอนิกมีแล้วอ่ะกุนซูอาจจะพอได้มั้งกุนซู ก็หยิบใส่ให้ลูลูไปนะครับลูลูเหมือนว่าจะอยู่กับเราได้นานนานไม่ค่อยมีคนล้วงนะฮะอ่ะรอบนี้ครับเจอกับคาตาลีน่านะฮะอันนี้ได้มาเป็น EDM Cloud Driver แล้วก็คาตาลีน่านะครับและคาตา3ดาวแล้วนะฮะหยุดการโจมตีไม่ไหวแล้วก็เหมือนว่าจะดูดเลือดแบบแรงแรงเลยครับจะฆ่าได้ก็ไม่ตายสักทีอ่ะปั่นป่วนไปนิดหน่อยโดยลูลูซึ่งก็ไม่ไหวฮะแพ้ไป15แต้ม มีเคนฮะมาอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับก็คือคาสติลเรามาส่งเท่านี้นะครับอ่ะไปเวล9กันดีกว่าขอคอนเทนต์นิดหน่อยเวล9นะครับขึ้นมาแล้วได้50 XP นะฮะขาดอีก36 บาทครับซึ่งไม่น่าจะไปถึงเวล10ได้นะถ้ามันยังไม่มีตัวอย่างนี้นะฮะ แล้วดูเจออะไรเจอเอ็ดหลอดครับมีเป็น True Damage ฮะยาสุโอะมีเคลด้านหลังนู่นเลยครับเลดบัฟกุนซูมาเรียกได้ว่าตียับยับครับแนวหน้าก็หนาหน่อยฮะเอ็กโคเอ้ายังไงเนี่ยเก็บไปแล้วเดี๋ยวโอเอ้าโอไปแล้วเอาเรียบร้อยดีอย่างงี้อุ้ยชนะว่ะ ชนะเฉยชนะเฉยครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูของกันหน่อยฮะโอ้ไอเทมแสงมานะครับเป็น Deathcap นะสวยอยู่อ่ะโอเคถึงเวลาครับผมจะไปเวล10ก็คือแตกแน่ๆผมต้องหาตัวเล่นในตอนนี้เลยนะครับพอขึ้นไป10ก็คือแบบไม่ได้ช่วยอะไรเลยไม่มีตัวเล่นฮะอ่ะแซกฮะขึ้นมา2ดาวครับแล้วก็มีเป็นเฮดไลเดอร์บิดแคลง <laughs> มาไหมมาทำไมเนี่ยอ่ะ โอเคเคน2ดาวนะครับแล้วโอ้โหแต่ละตัวเฮดไลเดอร์มีแต่แท้งทั้งนั้นเลยนะครับอย่างแย่เลยครับอ่ะเดี๋ยวหยิบไอเทมเป็นซันไฟนะครับตอนนี้เราไม่มีตัดฮิวนะครับก็ให้แซกไปแซกเพิ่งจะ2ดาวส่วนเดดแคปตอนนี้คือไอเทมมันเต็มแล้วนะครับมีรีฟอร์เจอร์อยู่ให้เปลี่ยนได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันฮะดูในสนามกันนิดนึงฮะรอบนี้เจอกับ KDA ฮะทีมนี้เขาอาริ2ดาวแล้วนะครับก็มีเคทลินด้วยแย่เลยได้ปั้นอาริซ้ำครับแล้วก็อากาลิครับโดดมาล้วงฮะแต่เรามี skill แล้วเป็นฮิวนะครับถ้าไม่ตายใน skill เดียวก็พอจะได้อยู่โอ้โหและเคซันเต้ทุบแตกเลยฮะอาริผมแตกเลยเรียบร้อยครับเหลือแต่ตัวแนวหน้าฮะมีแซกมีเซตกับลูเซอร์ขั้นที่2นะครับขาดอีกตัวหนึ่งเราจะไปที่6แล้วก็เรียบร้อยครับเหมือนว่าจะสู้ได้อยู่แซกเด้งไปได้ฮิวและได้ damage ครับเรียบร้อยฮะมีตัดฮิวด้วยแหละ ไอเทมมาอยากได้นู่นเลยข้างบนน่ะ5 บาทยอริกนะฮะได้มา Protector Wow แต่หายนะครับก็หยิบมาเป็นเนี่ยแหละจินนะครับไอเทมมันก็จะพอไปทำเป็นโชจินมี Reforger มาสุ่มเปลี่ยนอยู่นะฮะอันนี้ก็ Hand of Justice ก็ไม่เร็ว แล้วออกมาเป็นป๊อปปี้ฮะมันก็ไม่ใช่ไหม <laughs> ป๊อปปี้มันไม่ได้ดิเคทลินครับเคทลินไม่มี IE ฮะไม่มีจอกเกราะกายภาพด้วยผมเลือกทางเวทมาแล้ว อ่ะคาทัสพอได้อยู่มั้งพอได้อยู่แต่ตอนนี้ตังไม่มีแล้วฮะไม่มีให้อยู่ได้แล้วฮะ12 บาท ไม่พอวะคาทัส Executioner อากาลีก็ได้ใช้นะครับโอเคหมดเวลางั้นลองไปแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้โหแล้วเจอพังด้วย3 ดาว4 ตัวนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไอเทมให้กับลูลูไปก่อนอาจจะได้ขายทิ้งอาจจะได้ขายทิ้งเพราะผมให้จินไปมันก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ให้ลูลูมาอาจจะได้ AP ขึ้นมานิดนึงนะครับอาจจะพอช่วยอะไรได้หน่อยฮะรอบนี้ครับรอดไม่รอดครับเคนได้ไอเทมมาค่อนข้างดีเลยฮะดูดเลือดครับดูดเลือดยื้อเข้าไปฮะเรียบร้อยครับ เอ้ยได้อยู่อะเนี่ย <laughs> เอ๊หรือว่าผมไปหาเวล10ดีวะ ผมไปหาเวล10เป็น5 บาทนี่เลยดีกว่ามั้ง5 บาท Headliner กันเลยดีกว่ามั้งอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะครับรอบนี้ถ้าแพ้15 แต้มมันน่าจะยังไม่แตกนะฮะมันก็จะมีรอบพักรอบหนึ่งรอบคลิปนะครับอ่ะไปเวล10ฮะเดี๋ยวหา Headliner กันในช่วงคลิปนะครับ โลภสุดอะไรสุดฮะวันนี้ <laughs> ไปให้แบบสุดๆไปเลยเวล10เป็นไปเลยหา Headliner 5 บาทไปเลยนะครับอ่ะเจอกับแจ็คฮะ3 ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ฝั่งเราแนวหน้าคือบรูเซอร์นะฮะมันไปตีตัว HP เยอะๆก็ติดอยู่กับแนวหน้าไปก่อนนะ โอเคฮะอาลีขึ้นมาเป็น2 ดาวนะครับแล้วก็ได้ซิกมาเป็น Headliner แล้วเอาอาลีขึ้นมา ทำไมวะ ก็แทนที่จะโอนไอเทม <laughs> แล้วก็คือไม่มีตังค์ดึงซิกอะดิโอ้ยกล่องก็จะเปิด อ่ะล็อกก่อนก็ได้แต่จริงๆรอบนี้เดี๋ยวคลิปมันน่าจะให้ของนะให้ตังค์ โอเคฮะมีตังค์ดึงซิกแล้วนะครับปลดล็อกก่อนแล้วก็รีบดึงมา โอเคได้สุ่มฟรีทิ้งได้ลูเซียนมาเปิดต่อแจ๊สได้นะครับ มีอะไรขายได้บ้างโอ้อาลีเพิ่งขึ้นอ่ะผมไม่อยากขายเลย4 บาท 2 ดาวมันก็พอใช้ได้นะฮะลองดูไอเทมกันหน่อยฮะไอเทมตรงนี้ก็จะมีนาชอทูธนะครับที่น่าสนใจให้ซิกเดี๋ยวถอดไอเทมนี้ก่อนลูลูเลยฮะถอดออกมาเลยโดยใช้ Reforger เลยนะฮะมี2อันอ่ะงั้นก็เดี๋ยวเป็นนาชอทูธนะครับมีถอดอีกอันนึงก็นู่นอ่ะไปถอดให้เคนนะครับเคนใส่เป็นไททันดีกว่า อ่ะโอเคออกมา red buff นะครับไม่เร็วไม่เร็วโอ้เอามาใส่ให้ซิกได้ฮะซิกนาชอทูธ blue buff red buff นะครับอาจจะไม่ค่อยแรงนะครับมันอยู่ที่อาลีหมดเลยอะของดีๆทั้งนั้น อ่ะแปะไป แปะไป แปะไปขอใช้อาริสักหน่อยนะไหนๆขึ้น2ดาวเสียตังค์ขึ้นมาแล้วอ่ะแล้วก็เคนเดี๋ยวเป็นบัมเบอร์เวสนะฮะจะได้ตายยากๆได้สะท้อน damage ด้วยนะครับแล้วก็เรียบร้อยฮะเอ้ยเอาเรื่อง มีจินมาอีกตัวฮะแล้วก็อิลาอินะครับไอเทมของฮาร์สติลออกมาเป็นคาถา ไอโอนิก2อันเลย รอบนี้เอาลูเซียนลงไปนะครับบลูเซอร์มันเกินมาหาบลูเซอร์ตัวที่6ก่อนนะครับแล้วก็ใส่จินไปด้วยฮะในรอบนี้รอบที่แล้วเราใส่เป็นเซนหน้าฮะทำเป็นลาพิษไฟไม่ได้ช่วยอะไรฮะเอาออกไปนะครับอ่ะรอบนี้ฮะเอสเลียวมาเป็นเฮดไรเดอร์นะครับมีซิกอยู่ในคลัง2ตัวก็เรียบร้อยครับ เฮ้ยไม่เร็วนะเนี่ย จริงๆอาลีเนี่ยก็โอเคเลยนะครับเพราะว่าอาลีเนี่ยมาเป็น Spellweaver นะครับแล้วได้ skill บ่อยพอ skill ปุ๊บมันได้ AP นะครับแล้วมี Hyperpop ขั้นที่3ด้วยนะครับมันก็ได้ mana ได้ตีเร็วนะครับ skill ได้เร็วผมว่าไม่เร็วเลยนะครับถ้า buff ให้อาลีแบบเป็นตัวแบกแบบนี้เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวปรับเปลี่ยนตอนนี้ได้มา Big Shot ขั้นหนึ่งนะฮะแล้วก็ยอริกฮะโมเชอร์ อีลาอีฮะขึ้น2ดาว ถ้า5บาท2ดาวแบบนี้ผมว่าน่าจะโอเคแหละมีลุ้นสู้ได้อยู่นะครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับคาไตน่าคาวไดเวอร์นะครับ2 Hand of Justice และก็โดดไปหาหนวดกันหมดเลยฮะอาลีเราชิวฮะ skill ได้บ่อยและก็เรียบร้อยครับ แบกไป โอ้โห ยอลิกมาพอดีเลยเอาไม่เอา และ item ไม่ค่อยดีด้วยนะฮะลูนานเฮลิเคนไม่มีคนเอานะฮะเรียบร้อยยอลิกเรา2ดาวครับ เอสเรียวอีกตัวหนึ่งฮะโซน่าฮะเป็น Spellweaver ฮะสามารถปรับเปลี่ยนแทนได้แต่โซน่าเนี่ย mana เยอะตาแรกแหละแต่ mana เยอะ <laughs> เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนรอ2ดาวฮะแล้วใคร3ดาววะเนี่ย อ๋อมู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 อ่ะมูมูอ่ะแล้วเจอกันในรอบนี้แล้วเหรอโอเคงั้นจัดไปเลยฮะใช้ตัว5บาทเนี่ยครับไม่เสียดายไม่เสียดาย ว่าถ้าเราแพ้เราก็จบนะครับส่วนไอเทมจินก็ลูนาเฮริเคนไม่รู้ว่าป้อมมันจะยิงกระจายเปล่านะ <laughs> ไม่เคยใช้เลยโอ้แล้ว3ดาว5ตัวเลยฮะลำบากอยู่ลำบากอยู่อ่ะลองดูกันทีมแวร์ดูของเรา4บาท5บาทจะไหวไม่ไหวนะครับก็มีเป็นบรูเซอร์ขั้นที่2แต่น่าขยับหนวดมาด้านหน้าหน่อยนะฮะไม่มีตัวล้วงฮะอ่ะลองดูก่อนแล้วเขาเป็นพัง6ด้วยนะครับมีสัญลักษณ์พังอยู่แล้วก็เหมือนว่าเจ้าทวิสเนี่ยก็เป็นพังนะครับโอ้โหกระจุยแล้วด้านหน้าผมอ่ะแซกแตกไปอ่ะยังเหลืออยู่ชนะไปฮะ อู้ ชนะได้ด้วยเฮ้ย ไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยแล้วก็มีโซน่าฮะ Spellweaver มาแทนซิกนี่คือไป5ได้เลยฮะ5 Spellweaver แต่มันจะช้านะครับตอนนี้เรามี Hyperpop ขั้นที่3ครับผมขอข้ามไปผมว่าตอนนี้บอร์ดกำลังโอเคเลยกำลังดีเลยอาริ skill ด้วยบ่อยครับแล้วก็มีประกบข้างฮะ Hyperpop 2ตัวประกบข้างเลยนะฮะตัวไหนใช้ skill นี่คือแบบได้ buff เลย ส่วนอีกทีมนึงฮะ Cloud Diver ครับหนวดก็เลยก็ต้องอยู่ตรงมุมก่อนนะครับไปให้ Cloud Diver โดดไปนะครับแล้วก็มีเป็นโซน่าฮะคอย buff damage ให้ซึ่งก็เหมือนกับว่าเขาได้คิยาน่ามาแล้วนะคิยาน่า2ดาวนะครับโอเคเก็บไปนะครับโอ้โหโดดกันเละเลยอาลีเราก็ skill ยับเหมือนกันฮะของมาเพื่อสิ่งนี้เลยฮะมาเพื่อ Hyperpop เลยฮะนาชอทูธกับโชจินฮะ combo ตีเร็วไปเรียบร้อยครับ เฮ้ยไม่เร็วไม่เร็วจริงนะครับอาริ2ดาวเองนะฮะถ้า3ดาวจะดีกว่านี้โอ้โหและไอเทมออกมาเป็นน้ำตาอันหนึ่ง โอเคฮะมาดูในเอ็นวิวกันหน่อยฮะมีอะไรบ้างฮะอ่ะซิกมาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะต้องเป็นติฟโกฟมั้ง ติฟโกฟให้กับยอริกนะฮะยังไม่มีไอเทมแล้วก็เคียหน้ามา โอเคโซน่ามีอิราอิฮะอิราอิได้ลุ้น3ไม่จริงๆตอนนี้ทีมค่อนข้างสมบูรณ์นะขาดแค่เอสเรียวฮะยังไม่2นอกนั้นก็คือแบบโอเคละนะครับ ผมสุ่มเล่นๆหาตัว3ดาวเล่นดีกว่า อุ้ยอาลีมาเต็มเลย ไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้นะฮะอีลีฮะ2ดาว2ตัวแล้วก็มีจินฮะได้ลุ้นขายฝันอยู่แต่ตอนนี้15แต้มสุดท้ายอาจจะรอบสุดท้ายแล้วเหมือนกันนะฮะโอ้โหแล้วเจอกับพังฮะลืมขยับหนวดเลยลองดูกันลองดูกันครับอาลีเราได้ skill เร็วอยู่ skill รัวๆนะครับเทสมาล็อกไว้ครับไม่โดนอาลีฮะอาลียัง skill ได้ฟรีอยู่ครับและแนวหน้าเขาเหลือแพนทิออนสุดท้ายฮะส่วนวายไปตีด่วนครับปล่อยวายตีไปก่อนนะเราเจาะแนวหน้าไปได้แล้วฮะแซกเข้าไป stun และลูลูปั่นป่วนต่อเรียบร้อยฮะโอ้โห ทีบารูรีบมา9เพื่อที่จะใช้งานอักเบนนะฮะซึ่งก็โอเคลุ้นๆหน่อยเสี่ยงๆหน่อยแต่ก็คุ้มนะครับพอมีตัว4บาท5บาทขึ้น2ดาวเมื่อไหร่ก็คือมันโอเคแล้วมันเริ่มยืนตัวตั้งตัวได้แล้วเรามาลุ้นหาเฮดไรเดอร์ในช่วงเวล9เวล10ก็มีโอกาสได้ลุ้นตัว5บาทขึ้น2ดาวฮะอย่างซิกอันนี้ได้มาเป็น Hyper Pop ด้วยทำให้ไปที่ขั้น2ได้ครับก็มีลูลูมาเป็นขั้นที่3เลยครับ3 Hyper Pop นี่คือแบบโอ้โหจะเห็นได้ว่าอารีผม skill รัวๆรัวๆรัวๆไปเลยนะฮะถ้าเป็นโซน่าเป็น5 Spellweaver ก็เกมอาจจะเปลี่ยนเหมือนกัน skill อาจจะช้านะฮะแต่ได้แรงกว่าแต่เมื่อกี้คือต้องรีบจบนะครับไม่งั้นนี่คือแบบแปะนะครับแนวหน้าแล้วแบบกากัสอย่างนี้เซตอย่างนี้ฮะมันเริ่มจะไม่ไหวในช่วงท้ายเกมนะมันต้องโอนไอเทมไปให้แซกไปให้อีราอีนะครับซึ่งผมไม่มีที่ถอดแล้ว อ่ะโอเคฮะไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมฮะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านรวมทั้ง OverTopup ครับในช่วงนี้มีกิจกรรมส่งท้ายปีของฟรีมีในโลกนะครับสามารถเข้าไปร่วมสนุกร่วมลุ้นรับรางวัลกันได้ฮะที่หน้าแฟนเพจของ OverTopup กันได้เลยฮะหรือว่าตามลิงก์ด้านล่างที่อยู่ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นกันนะครับอ่ะ Merry Christmas ครับทุกคนฮะมีความสุขมากๆครับสวัสดีครับ